มาดูกันครับ อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของเตาดิน ทำ activated charcoal นะครับ เดี๋ยวมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆแน่นอนนะครับ ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ทั้งโครงสร้างหลังคา แล้วก็ มีสิ่งหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นก็คือ เมื่อเราทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราลงมือทำด้วยตัวเองนะครับ มันจะมี skill อะไรบางอย่างที่บังเกิด นอกเหนือจาก องค์ความรู้ knowledge ที่เราไปค้นหาต่างๆ นานาเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ลงมือทำเนี่ยนะครับ ไม่ได้ลงมือ เดี๋ยวยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ในกรณีเราทำแลบเล็กๆนะครับ เตา 200 ลิตร หรือเตา 60 ลิตรเนี้ย มันเมื่อ cap มันใหญ่ขึ้น capacity มันใหญ่ขึ้นปุ๊บ เราก็ บังเกิดอาการ สั่นสะเทือนนะครับ บอกง่ายๆนะครับ สั่นสะเทือนนี่ เพราะว่ามันโตขึ้นนะครับ เราจะไปเอาการคำนวณมาว่า ถ่ายเทพลังงานเท่านั้นเท่านี้ ในปริมาตรนะครับ volume 60 ลิตร เอามาเปรียบเทียบกับ อย่างเตาเนี้ยนะครับ กว้างเส้นผ่าศูนย์กลาง 3 เมตรนะครับ ทรงกระบอกเนี่ยสูงประมาณ เมตร50นะครับ แล้วก็โดมตรงนี้อีกนะครับ เราก็คำนวณปริมาตรออกมาเลย ผมไม่คำนวณให้ดูนะครับคำนวณออกเลยนะครับ เราก็จะได้ปริมาตรแล้ว ทีนี้ ไม้ที่ใส่ ในกรณีเราใส่เต็ม volume เนี่ยนะครับ ไม้นี่คือเส้น ความหนาแน่นมันอยู่ที่1ลูกบาศก์เมตรเนี่ย ความหนาแน่นมันอยู่ที่ประมาณ 0.7 ก็คือ 700 กิโลกรัมนะครับ คำนวณได้เมื่อกี้ปุ๊บ เราก็เอามาคูณ 0.7 นะครับ มันก็จะได้จำนวนไม้ อันนี้ค่าเฉลี่ยนะครับ เพราะว่าไม้นี่มันลอยน้ำถูกไหมครับ ความหนาแน่นมันก็ต่ำกว่าน้ำนะครับ น้ำนี่คือ 1 ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ 1 ตัน นะไอตัวนี้ก็ประมาณ 700-800 โลนะครับ แล้วแต่ลักษณะของไม้นะครับ ถ้าไม้ที่ อันนี้ไม้เงาะนะครับ ไม้เงาะกับไม้ยาง แล้วก็ไม้ไผ่บางส่วนนะครับ ไม้ยางพารานะ ทีนี้ผมก็เพิ่งมาเนี่ย ก็เหมือนกับคนที่บอกตัวเองมีความรู้เยอะๆเนี่ยนะครับ จริงๆไม่ใช่หรอก ก็คือ บรรทัดฐานตัวเองนะครับ มีความรู้เยอะคือไม้เงาะ คุณยังไม่เคยลองไม้เงาะเลย ที่ไหนได้ไม้เงาะนี่ความหนาแน่นสูงมากนะครับ เปรียบเทียบกับไม้ประดู่ ในการนี้เตรียมถ่านเนี่ย บอกไปแล้วเนาะ มีแค่สาม step นะครับ1 2 3 4ก็คือเรื่องของถ่านแล้ว ถ่านที่เอาไปก่อ เป็น clean energy ทำอาหารทำอะไรนะ หนึ่งก็คืออุณหภูมิ100ถึง200นะครับ ก็ได้ให้ไม้มันคายความชื้นออกมานะครับ ก็คายน้ำนั่นแหละออกมานะครับ มันก็จะมี ควันที่ประกอบไปด้วยน้ำซะส่วนใหญ่นะ เอามือไปแตะดูได้นะครับ สอง ก็คืออุณหภูมิตั้งแต่200ถึง500ตรงนี้แหละที่ จะเกิดถ่าน ก็คือไม้มันเริ่มติด แล้วก็คายสารพัดนะครับ ทั้งน้ำมันชาทั้ง ไฮโดรเจนทั้งอะไรต่างๆที่มันประกอบอยู่ในเซลลูโลสของไม้เนี่ยนะครับ ขั้นตอนที่3สำคัญสุดก็คือ600ถึง900องศา ไอ้ตรงนี้แหละที่เราเตรียมถ่านให้มันแกร่ง อย่างไรนะเดี๋ยวกลับไปดูคลิปเก่าๆดูนะครับหรือค้นตาม Google ก็ได้ครับ วันนี้ก็คือมาอัปเดตให้ดูว่าเนี่ยมัน เกิดความแตกต่างจากวันเมื่อก่อนยังไงนะครับผมทำคลิปตอนนี้ก็คือ คอมพิวเตอร์ผมเปิดไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่า บ้านคุณลุงไกลจากตรงนี้นะครับ ก็ห่างกันประมาณ100 กว่าเมตรนะครับมีไฟฟ้ามีเน็ตมีอะไรใช้หมดแหละแต่ว่าผม คือมันจะ เหนื่อยนะฮะเหนื่อยแล้วก็พักผ่อนนะตอนเย็นถ้าไปเปิดคอมเปิดอะไรก็นะต้องไปทางนู้นแล้วก็ ดึกๆกลับมาผมก็เลยเอาคลิปสดๆเลยนะ ไม่ใช่หมายถึงว่าอัดเสร็จก็เอาลงเลยนะครับ ความแตกต่างมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะผมก็เห็นคนก็เข้ามาดูครับ ค่อนข้างเยอะนะครับขอบคุณมากครับสำหรับผู้ติดตามแล้วก็ผู้ดูนะครับ viewer ทั้งหลายแล้วก็ Subscribe ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็กดหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> เพราะผมก็ยังประมาณ290กว่ามั้งนะครับ ตั้งแต่เดือนมีนานะครับถึงเดือนนี้ก็ มีนาเมษาพฤษภา <coughs> มิถุนากรกฎาสิงหา ร่วม6เดือนเกือบครึ่งปีแล้วนะครับได้ แสดงว่าผมกะไว้ปีนึงมันไม่ได้เนาะเพราะปีนึงยังไม่ถึง500เลยนะครับ กฎของ YouTube ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะสำหรับเมืองไทยนะครับ ผมก็ติดตามอยู่ โอเคไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมเอาเก็บคลิปไว้นะครับไว้ดูนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมี อย่างเตาดินเนี่ยมันจะมีปัญหาก็คือเรื่องเดียวเรื่อง cap เรื่อง capacity ได้แน่นอนครับ เอาไม้ใส่ปุ๊บเนี่ยผมเห็นเตาของต่างประเทศเนี่ยเขา ยังกับสนามฟุตบอลสนามบาสเอาสนามบาสก็ได้เนี่ยถ้าเทียบกับอันนี้รัศมี3เมตร เอ้ยไม่ใช่รัศมี <laughs> เส้นผ่าศูนย์กลาง3เมตรของเขาเป็น10-20 เมตร capacity มันก็ต่างกันแล้วนะครับแล้วก็ถ่านโอเคทุกอย่างโอเคหมด ทีนี้ มันจะมีปัญหาเรื่องคือ ควัน smoke ที่ประกอบด้วย CO2 ซึ่งส่วนใหญ่นั่นแหละนะ CO2 คาร์บอนมอนอกไซด์ มีเทนอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยว ในกระบวนการผลิตเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนจากควันเราเนี่ยไปทำอะไรนะครับไปใช้ประโยชน์แล้วก็ให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับ ให้มันตามมาตรฐานของโลกที่เขาว่า ในกรณีเกิดควันเนี่ยมันจะได้ประมาณเท่าไหร่แต่ถ้า จะบอกว่า กำจัดมันเลยมันทำไม่ได้หรอกครับในทางวิทยาศาสตร์นะ ไม่มีอะไร 100% นะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมีให้ดูผมมาให้ดูของจริงเลยดีกว่าแล้วก็เนี่ยทำด้วยมือ ของผมนี่แหละครับ แล้วก็ศึกษาหาความรู้ไปเรื่อยๆใครมีประสบการณ์อะไรดีๆก็แชร์กันได้นะครับ ทั้งเรื่องตัดไม้นะครับตัดยังไงเทคนิคต่างๆเอามาแนะนำกันนะครับ7 นาทีกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวไงวันนี้ก็ฝากไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรดีๆคืบหน้าไปเรื่อยๆโอเคขอบคุณมากครับ